มาแล้วครับผมสำหรับรถสินค้านะครับ โอ้อยากจะบอกว่าวันนี้รถสินค้าเยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะจอดศรีราชา ไม่ว่าจะวิ่งผ่านศรีราชารถสินค้าเยอะมากเลยครับ ผมเจอก็เป็น10ขบวนได้แล้ว รถจากคันดีคันเดิมครับ รถจาก QSY รถจะเข้าราง2นะครับ นะมาจอดข้างๆรถสินค้าข้างๆเลย ไม่รู้จะจอดหรือวิ่งผ่านมาดูกัน เราจะได้ QSY หมายเลขอะไร มาดูกัน ได้ QSY หมายเลข52อะไรเอ่ย นี่ สวย QSY หมายเลข5238ฝนเริ่มตกครับมาสั้นๆนะ รถสั้นครับรถสั้น ท้ายเรียบร้อยดีครับ